วันนี้ลูกพี่เดกอนวันนี้เรามาอยู่กับ อืมนะเกมพืชเวซัมบี้นะก็มีคนขอมาเยอะมากๆนะครับ ว่าจะให้ทำภาคสองนะครับ ก็จัดให้นะครับ ภาคสอง
ผมบอกเลยถ้าแกสเตอร์เปิด ulti เนี่ยจะเป็น
ปั๊บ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 
skill แบบ
เปียงเปียงเปียง
นะครับผมแล้ว
อ่า
บินขึ้นไปไหนเนี่ยมันบินขึ้นไป
โอ้ ย
Ender Dragon อย่างเดียวเลย
อะไรวะ
โอ้โห Ender Dragon ตายเป็นที่เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้
What
กำลังหย่อนตัวลงมา
อะไรทุกคน
สิ่งอื่นที่เหลืออยู่นะครับแก๊สตายเป็นที่เรียบร้อย
What the fuck
ยังอยู่นะครับเขาจะเป็นคนเสียสละต่อไปหรือไม่นะครับผม แต่ผมเสียใจจริงๆครับผมที่
ตัวนะ อืม
Ender Dragon
ส่งไปเลยฮะตู้มเข้าไป
ที่เหลือเราไม่ทำอะไร
ปุ้งระเบิดเวลา
กองทัพเราอยู่ตรงนี้นะครับ
ระเบิดเวลา ระเบิดเวลาฮะ ส่งไฟไป จิ้วเข้าไป
ตอมหย่อนตัวลงมาแล้วนะครับผมมาไหว้กับชาวไมน์คราฟของเรานั่นเองครับ ตอนนี้ยังไงเอ่ย เขาไม่
ตุ้ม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 ร้อยมันกลายร่างแล้วทุกคน มันกลายร่างแล้วมัน มันกลายร่างแล้วมันกลายร่างแล้วกลายร่างแล้วมันกลายร่างแล้ว
ของเรานะครับผม
มันกลายร่างแล้ว
ไปนะครับแต่ก่อนที่แกสเตอร์จะโดนฆ่าเนี่ยได้ทำการเสก ลูกน้องแก๊สมา
เออ ก็มาสิครับ จะวิ่งเหรอ นึกว่าเองเป็นพี่ตูนหรือไงฮะนึกว่าเป็นพี่ตูนหรือไง วิ่งอ่ะ นี่นี่นี่ ตอนนี้มันเจ็บนะตอนนี้มันเจ็บ
นะครับแต่ตอนนี้ผมหาตัว Wither ไม่เจอจริงๆนะครับ
ตอนนี้มันเจ็บแน่นอนฮะ เจ็บแน่นอน
Wither
ปั๊ดตู้มาไฟไฟไหม้ ไฟไหม้ละเธอ
ดีกว่านะครับ ให้ทุกคนมารวม
ไฟไหม้ไป นะ ยาตูม ตูมมา มาสิก็มาสิ มาเลยมาเลย ไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอก ฉันไม่กลัวหรอก ตูม
ถอยก่อนนะลูก ถอยตัวลงมาแล้ว Wither จะมายิงนะครับ Wither spawn ลูกน้อง
ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นมา นั้นมาอย่าเพิ่งมา
ครับผม Evoker บินขึ้นไปครับโอ้แหลกแหลกมากแหลกมากตอน
ไปไหนวะ โดดไปไหนอ่ะ ไม่ไปดันไป ดันไปตูมตูมไป เรียบร้อยฮะเอ้ยมัน มันจะกลายร่างแล้วด้วยนะ ระเบิดให้มันไปอีกลูกนึง มันจะกระโดดไปไหน กระโดดมานี่เอ้ย ตูมเว้ย
เหลืออยู่กันแค่ไม่กี่ตัว ส่วนใหญ่จะเป็น golem นะครับผม
เออมันส่งตัวอะไรมา มันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้ว
Storm กับ Wither เนี่ย
ยาจิ้วแบะโอ้มันมันส่งตัวใหญ่มาทุกคน
เหลือเท่าไหร่
นะตัวใหญ่ตัวใหญ่ยาตัวใหญ่ยาตัวใหญ่ยามายุ่งตัวใหญ่ยิงตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ใช่ไหมโอ้โหแล้วอีนกนี่โอ้ my god ทุกคนน่าจะแพ้
เลือดไม่
จะแพ้ไหมเนี่ยไม่แพ้หรอกเราไม่แพ้หรอกอ้า บอสบอสมันโดนบอสมันโดนบอสมันโดนเออไม่ตายสักที my god โอ้ my god ทนไฟไป ทนไฟไป
แต่ผมว่า
มันใกล้ตายแล้วว่ะ โอ้มันใกล้ตายแล้ว มันใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้ว
เรียบร้อย
มันใกล้ตายแล้ว what the hell มันใกล้ตาย มันใกล้ตายแล้วทุกคน
เข้ามาอยู่ในสังเวียนได้นะครับ
มามา จิ้วเข้าไปฮะมันใกล้ตายแล้ว อีกนิดเดียวเรียบร้อยโอ้ my god โอ้ my god เรียบร้อยโอเคก็สำหรับในคลิปนี้พี่ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
เสียใจ
บ๊ายบาย
ชาวไมน์คราฟต์นะครับ